ซีดานสุดหรูเข้าใหม่มาใหม่สวยใหม่ไมล์น้อย ราคาดีที่สุดประหยัดไปกว่าครึ่ง Camry สองจุดห้า จี รุ่นพิเศษจัดไปครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีใครที่ถามหารถ Camry หรูๆแจ่มๆใหม่ๆไมล์น้อยๆมาแล้วนะครับปี สองพันสิบเก้า สองจุดห้า จี นะรุ่นพิเศษรุ่นท็อปหลังคาซันรูฟสีขาวมุกสวยๆไมล์น้อยๆมาฝาก เอฟ ซี มาฝากคุณผู้ชมอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งคันนะครับหนึ่งรุ่นหนึ่งคันกับสภาพที่ นางฟ้าสีเดิมทั้งคันไมล์ ห้าหมื่น กิโลกับราคาที่ประหยัดไปครึ่งหนึ่งพอดีนะครับห้าสิบ ห้าสิบเลยนะแน่นอนรุ่นนี้ สองจุดห้า จี Sunroof รถใหม่เกือบล้านหกแสนตอนนี้ขายไม่ถึง แปดแสน บาท นะครับเห็นผมโพสต์ภาพนิ่งไปแล้วก็เลยเอามารีวิวให้โชว์ให้ชมกันภาพนิ่งโพสต์ไปแล้วราคาไม่ต้องกัก ราคาดีที่สุดสวยสุดๆ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท Camry รุ่นนี้บอกเลยว่า โอ้โห หรูหราราคาเร้าใจมากนะครับให้ดูสภาพกันก่อนนะโฆษณาสภาพกันก่อน ตัวนี้เป็น สองจุดห้า นะครับเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับเบนซินล้วน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ซีซี นะเป็นเครื่องใหญ่ ใน บล็อกของ Camry สองจุดห้า ร้อย สองร้อยเก้าแรงม้านะครับเกียร์อัตโนมัติแปดสปีด ขับดีขับสนุกเครื่องแรงถูกใจ นะครับใครที่ชอบแบบหรูหราสไตล์ผู้บริหารหรือต้องการรถที่สมรรถนะสูงคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่นำเสนอ นะครับบอดี้โครงสร้างสวยเดิมกิ๊บ เดิมทั้งคันนะครับรับประกันความพอใจสำหรับคันนี้ไมล์ ห้าหมื่น กิโลได้สีขาวมุกสวยๆหน้าเป็นหน้า Full แอล อี ดี นะครับใบใบ แอล อี ดี หน้า Full แอล อี ดี แล้ว นี่ กล้องเซ็นเซอร์มาครบแล้วก็ นี่ สลูป เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้า เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้า ได้รถที่สวยจัดๆนะครับ Full Option ของ Toyota Camry นะครับเป็นตัว Full Option เลยนะครับเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้า มาดู Option กันนะครับจุดขายนะจุดขายที่ต้องพูดถึงเลยก็คือ สวยใหม่ไมล์น้อยนะครับรถผู้ใหญ่เมืองอุบลให้มานะครับ ท่านไปสาย อี วี ไม่เป็นไรเดี๋ยวรถสันดาปส.ศักดารับหน้าที่จัดการขายให้ไมล์ ห้าหมื่นหนึ่งพัน กิโลนะครับไมล์ ห้าหมื่นหนึ่งพัน กิโลออปชั่นมาครบไม่ว่าจะเป็น Cruise เป็น บี เอส เอ็ม อาร์ ซี ที เอ Parking Sensor จอกล้องถอยทุกอย่างมาครบ full เต็มนะครับ แอร์แยก นะครับแจ่มๆสวยๆกันไปใครที่ชื่นชอบอยากจะได้ใน Camry สองจุดห้า จี รุ่นท็อปรุ่นพิเศษนี่เบาะปรับไฟฟ้า full เต็มระบบนะครับภายในตัดกับลายไม้เห็นไหมแล้วก็ ใครบอกว่าโตโยต้ากักนะตัวนี้ไม่กักนะครับตัวนี้ไม่กักตัวนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับ Eco Mode นะครับ Normal Sport คิดดูว่าสองร้อยแรงม้านะครับในซีดานสุดหรูสองร้อยเก้าแรงม้ากับสภาพที่กิฟเดิมทุกชิ้นสีขาวมุกไม้ห้าหมื่นราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนะรถคันนี้รถ ผู้ใหญ่เมืองอุบลนะคนอุบล <laughs> มือเดียวเล่มพร้อมกุญแจครบมือเดียวเล่มพร้อมกุญแจครบสนใจบอกเลยสภาพนางฟ้าสภาพนี้ หายากนะครับหายากของดีมีน้อย กับรถที่แบบสดประวัติดี นะครับรถสดประวัติดี นะเดิมทั้งคันกับรถที่เป็นตัว full option นะครับตัว full option นะมีม่านหน้าหลังนะครับมีม่านหน้าหลังนะมีม่านหน้าหลัง เพิ่มความเป็นส่วนตัว นะครับนอกจากคนขับจะขับสนุกแล้วคนนั่งก็นั่งสบายเพราะว่าด้วย body ที่ขนาดใหญ่นะครับทรงเบาะ แล้วก็ headroom ที่สูงนะครับนั่งสะดวกสบายสไตล์ของ Camry ยิ่งได้เครื่อง สองจุดห้า นะครับได้เครื่อง สองจุดห้า ที่เป็น เบนซินล้วนแน่เน้นย้ำเพราะว่าคือบางคนลูกค้าผมหลายคนก็อยากให้เน้นตรงนี้เพราะว่า บางคนก็ไม่ไม่อยากจะได้ในตัวไฮบริดแต่บางคนก็ชอบเหมือนกันแต่ก็ว่าไม่ได้แต่ที่ผมเน้นย้ำตัวนี้คือตัวนี้ไม่ใช่บิดนะครับไม่บิดไม่แก๊สนะครับไม่บิดไม่แก๊สนะสภาพสวยกิ๊บสวยเดิมเครื่องไม้เครื่องมือแม่แรงยางอะไรไม่เคยแกะใช้งาน นะครับตำแหน่งเดิมหมดหน้าหลังสวยเดิมนะครับหน้าหลังสวยเดิม นะ นี่คือ เข้าใหม่หลายคนที่สอบถามเข้ามาว่าผมรีวิวตัว Extimo ตัวก่อนไปปี สิบหก สิบเจ็ด โฉมใหม่กว่านี้นะครับโฉมใหม่กว่านี้มีไหมมีนะครับในปี สองพันสิบเก้า หรือว่าพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง อืม นี่ให้มาดูเมื่อกี้อาจจะมืดนิดนึงให้มาดูฟังก์ชันตัวนี้ นี่ นะครับเป็นเบาะไฟฟ้าคู่ เป็นตัดกับลายไม้เออมุมนี้สวยนะครับขออภัยเมื่อกี้มืดมุมนี้ให้ดูการออกแบบนะครับออกแบบลักษณะ คอนโซลคันเกียร์ตำแหน่งปุ่มการใช้งาน ก็รถหรูดีๆนี่เองนะครับรถค่ายรถหรูดีๆนี่เองในมาในแพลตฟอร์ม Camry สองจุดห้า จี ตัวนี้ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยรถตรงโมเดลตรงปีนะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับ สองพันสิบเก้า หรือว่าพศสองพันสิบสอง นะครับ เดิมๆสวยๆซอกนอกในเดิมหมดนะครับนี่ให้ดูความหรูหรา นี่ เมื่อกี้ถ่ายมุมมันจะมุมอับให้ดู นี่ชัดๆกันไปใครที่ อยากจะได้ซีดานสุดหรูในราคาสุดประหยัดไปกว่าครึ่งนะประหยัดไปกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์เราได้มาฝาก เอฟ ซี แล้ว TOYOTA CAMRY สองจุดห้า G ปี สิบเก้า เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ ไปอย่างรวดเร็วเพราะวันนี้มีรถเข้าใหม่หลายคันใครดูในไลฟ์สดไปแล้ว มีรถเข้าคิวที่จะมาถ่าย confirm สภาพให้กับ เอฟ ซี อีกหลายคันด้วยกันนะฝากติดตามทุกช่องทางของมงคลคาร์เซ็นเตอร์เหมือนเดิมนะครับไลค์แชร์คอมเมนต์กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาด รถเข้าใหม่ทุกวันทุกสัปดาห์ ตอนนี้จะไลฟ์เป็น real time นะครับทั้งไลฟ์สดแล้วก็รีวิว แล้วก็ฝากอีกหนึ่งคันคุณภาพนะครับซีดานสุดหรูจากค่าย Toyota กับ TOYOTA CAMRY สองจุดห้า คันนี้ ราคาดีที่สุดรับประกันความพอใจไมล์ห้าหมื่นราคาเพียง เจ็ดเก้าเก้า สนใจสายตรงสศักดาที่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สาม หก เก้า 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 นะครับ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สาม หก เก้า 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 ตามลิงก์ที่ด้านล่างแล้วก็ที่บนปกคลิปนะครับคลิกลิงก์ inbox มาสอบถามไลน์มาสอบถามกันได้สำหรับคลิปนี้สศักดากับ Camry สุดหรูคันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ